เรียนท่านประธานในพิธี คณาจารย์ คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายณัฐภูมิจูงใจ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในนามตัวแทนผู้สร้างสรรค์ ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์ ชุดนทีมูลกูลอีสาน ผลงานสร้างสรรค์การแสดงชุดนทีมูลกูลอีสาน เป็นการสร้างสรรค์ผลงานนาฏศิลป์ในรูปแบบนาฏศิลป์พื้นเมืองอีสาน กล่าวถึงตำนาน ความเชื่อ ความสัมพันธ์ และวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำมูล ที่ต้นกำเนิดแม่น้ำเริ่มจากจังหวัดนครราชสีมา ไหลผ่านไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีครับ การแสดงแบ่งออกเป็น 3 ช่วง ได้แก่ ช่วงที่ 1 บั้นตำนานสายน้ำมูล เป็นการกล่าวถึงตำนานการกำเนิดแม่น้ำมูล ช่วงที่ 2 บั้นกูลคนอีสาน กล่าวถึงความสวยงามและความสำคัญของแม่น้ำมูลที่มีต่อชาวอีสานจำนวนมาก และช่วงที่ 3 บั้นสมมาแม่น้ำมูล สื่อถึงพิธีกรรมของชาวอีสานที่มีคติความเชื่อต่อแม่น้ำ นั่นก็คือพิธีสืบชะตาแม่น้ำครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏศิลป์ ชุดนทีมูลกูลอีสานได้แล้วครับ
ผู้ฟังเอ๋ยสิได้จาละในบันบทบอนตำนานนามทะนมูลนาคนั่นนำนองสู่ฟัง พินทโยนกวตีนาคนั่นเข้าหลังคือหมูนาคทั้งคู่จ่าเว้ามั่งสาเฮาปั่นกิน ย้อนว่าเม่นโตกินขนยาวห้าวศอกคิดว่าโมจอกหลอกบ่ปั่นเนื้อเพื่อเฮาเกิดวิวาทระหว่างเผ่ามั่วเมาทิฏฐิ ความทราบถึงองค์วิสุกรรมเทวบุตรเจ้าจังมาเล่าเป่าหนี ทะนมูลนาคนี่หนีไปอยู่ผู้กำพร้า แต่ข้าวเข้าต่อมาน้ำลีผีแห่งแรงแป้งบ่ได้จังใหญ่หนี เอิกกระทูไถถื่นท่อระนี่เกิดเป็นห้อง ห้อยทองในมือนี่หน้าที่นามสื่อว่ามูล ลอยลองมาตามนวานาทีคงคา โอแม่น้ำมูลย้อนว่าน้ำได้เกือได้คูณโอแม่น้ำมูลจุนเจือเฮาอีสานพันเผ่าเฮาได้อยู่เย็น เปรียบดังเป็นสายเลือดใหญ่ล่อเลี้ยงล้อมไหลให้อยู่เย็น สายน้ำยังคงกระเซ็นให้เย็นหรือไทยหายร้อนเป็นตาอ่อนสอนแม่มูลแท้เด
โอ้ย นา เทื่อนี้น้ำนาที่ดีแท้แม่เอ๋ยให้เย็นสุ่มได้นอได้นอ แม่นว่าสายชลาไลมุนนี่จังแม่นดีคักแท้เจ้าแม่มุนซอยแก่แพ้กลุ่มคนอีสานอีสานนา โอ้นอพ่อแต่ถึงการนี้สิข้าตีดินแก่นนี่แล้วนี่แล้ว บัดนี้วิถีของชาวนาแล้วสิวันดำโพศพแก้วกสิกรรมกะเพิดแผ่วได้แนวกลุ่มบอนดี บอนดี นะ
น้ำมูลจังแม่นบุญคุณล้นชาวนาจนจนได้อิงอาศัย ได้เฮ็ดนาย้อนสายชลาไลเลี้ยงลูกหลานไทยให้อยู่ดีแท้แล้วสายนาทีแม่มูลนี่เพลิดเพลวตุ่มเฮาสุดแนวนาทีแก้วแห่งอีสานได้เฮ็ดนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ชาวอีสานอยู่สุมกินเย็น